ณ ชายป่าอันเงียบสงบ มีกระท่อมหลังเล็กๆ ตั้งอยู่โดดเดี่ยว ท่ามกลางแมกไม้ที่โอบล้อม มีหญิงชราชื่อว่าย่าวาลี อาศัยอยู่เพียงลำพัง วันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้มผิดปกติมาถึง ย่ามาลีรีบปิดหน้าต่างทุกบานในกระท่อม จุดตะเกียงน้ำมันเพียงดวงเดียว ให้แสงสว่างสลัวสลัวๆ แต่ภายในใจของย่ามาลีกลับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เธอจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อน พายุใหญ่เคยพัดถล่มจนกระท่อมของเธอเสียหายหนัก และชีวิตของเธอก็ต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยความยากลำบาก พายุโหมกระหน่ำรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้ใหญ่นอกกระท่อมล้มระเนระนาด สายฝนเทกระหน่ำจนมองไม่เห็นสิ่งใด ย่ามาลีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายลงมา เธอตัวสั่นด้วยความกลัว ย่ามาลีเดินไปที่หน้าต่างบานเล็กๆ ที่มีบานพับเริ่มผุพัง เธอบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะต้องเผชิญหน้ากับมัน เธอค่อยๆ แง้มบานหน้าต่างออกเพียงเล็กน้อย เพื่อมองออกไปภายนอก แม้สายฝนจะสาดซัดเข้ามาจนใบหน้าเปียกปอน ท่ามกลางความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุด และพายุที่ยังคงคำรามกึกก้อง จู่ๆ แสงเล็กๆ ดวงหนึ่งก็กระพริบขึ้นบนท้องฟ้า จากนั้นก็มีดวงที่สองและดวงที่สาม แม้เมฆจะยังคงหนาหนัก แต่ช่องว่างเล็กๆ ก็เปิดออก เผยให้เห็นแสงระยิบระยับของดวงดาวบางดวงที่พยายามส่องแสงลงมา ย่ามาลีไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไปแล้ว เธอจุดตะเกียงให้สว่างขึ้นอีกนิด นั่งลงข้างกองไฟเล็กๆ แล้วเริ่มตุ้นสานตะกร้าที่ยังทำค้างไว้ เธอตระหนักได้ว่าชีวิตก็เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านพายุนี้ บางครั้งเราก็ต้องเผชิญกับความมืดมิด ความเจ็บปวด และความสิ้นหวัง แต่ถ้าเรายังคงมองหาแสงดาวในใจ ไม่ยอมแพ้ต่อความมืดมิดนั้น เราก็จะพบหนทางที่จะผ่านพ้นมันไปได้เสมอ